อันนี้เป็นดอกไม้สีขาวแทนความขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่ คุณเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งตัวในตัวของผม ตั้งแต่ คือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีคนรักเยอะขนาดนี้ไหมจะมีกระแสไหม จะเป็นที่รู้จักของ FC หลายๆคนไหม ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า จนกระทั่งมีคุณเข้ามาในชีวิต คุณก็เข้ามาทำให้ ใครหลายๆคนรู้จักผม ทำให้ชีวิตครอบครัวผมชีวิตผมดีขึ้น ผมก็ ขอบคุณคุณมากๆนะจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ คำว่าเฟื่อนก็ได้กำเนิดขึ้น ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะ
ก็ขอบคุณ
ผมขอมอบให้คุณ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ไม่ว่ายังไง ก็ผมดีใจแล้วผมก็เต็มใจที่ได้ยืนร่วมกับคุณ
ครับ
อยู่บนเวทีแห่งนี้ ก็ ยินดีกับทุกความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับ ดอกกุหลาบช่อนี้ด้วยนะครับ ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ครับนั่นแหละก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันอาจจะไม่ใช่ เรียงความที่เป็นคำที่เลิศเลอคำที่ perfect มากมายแต่ว่า อยากจะบอกพี่ FC ทุกคนว่าผมพูดทุกคำที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันออกจากใจผมจริงๆ ผมก็เหมือนกันกับคุณแหละผมยินดี ที่ได้ร่วมเดินทางกับคุณยินดีที่ได้ร่วมสู้ร่วมฝ่าฟันกับคุณทุกอย่าง ยินดีมากๆขอบคุณมากๆครับเฟื่อนปายปายโอริโอ